สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเป็นเมนูพื้นฐานนะฮะที่เป็นเมนู basic ทั่วๆไปนะครับ เรามีกาแฟดำอเมริกาโน่ long black หรือว่า black coffee นะครับเอสเปรสโซ่ใช่ไหมครับ แล้วก็คาปูชิโน่ลาเต้นะครับแล้วก็มอคค่าก็เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาทำเมนูมอคค่านะครับเป็นแก้วขนาดไซส์ 16 ออนซ์นะครับผมคือจริงๆเนี่ยที่ร้านผมขายแก้วขนาด 20 ออนซ์นะเพื่อนๆส่วนผสมแล้วก็วิธีการเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแก้ว 20 ออนซ์แหละมันต่างกันไม่มากนะครับระหว่าง 20 กับ 16 คือจริงๆมันแทบจะใช้สูตรเดียวกันเลยก็ได้นะครับผมก็เม็ดกาแฟที่ผมใช้สำหรับ ทำกาแฟนะครับก็จะเป็นเม็ดกาแฟของ Coffee Premier นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเม็ดกาแฟที่ผมใช้ประจำร้านเลยสำหรับเมนูมอคค่าเนี่ยก็จะเป็นกาแฟกับช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ผมใช้ผงช็อกโกแลตของตัวนี้นะฮะเป็นของ บอนกาแฟนะครับผมเป็นบอนช็อกโกนะฮะเป็น ผงช็อกโกแลตพร้อมชงหรือใครอาจจะใช้เป็นโกโก้หรือโอวัลตินก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ แล้วแต่รสชาตินะครับว่าใครจะชอบแบบไหน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีการทำเมนูมอคค่าเย็นในแก้วไซส์ 16 ออนซ์ตรงนี้เป็นสูตรแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะปรับลดเพิ่มได้ตามต้องการนะครับอันนี้ผมทำให้เป็นแนวทางนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผงกาแฟที่ผมจะใช้ก็จะ ใช้อยู่ที่ 17 กรัมนะครับเพื่อนๆ17 18 กรัม 19 กรัมอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมเติมอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 17 กรัมอาจจะบวกนิดๆนะครับ โอเคเป็นตัวด้ามชงนะครับก็จะเป็นแบบ double shot นะครับผม เกลี่ยกาแฟให้มันเป็นผงนิดนึงนะครับ บางทีมันจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็มีตัว tamper ตัวมากระลองตัวนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ผงกาแฟเรา หน้าเรียบนะครับผม แล้วก็ใช้ tamper โอเค แล้วก็ไปสกัดกันนะครับ ช็อตเอสเปรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟดำที่ผมจะใช้ก็คืออยู่ที่ 60 ml นะครับผม โอเคฮะเราได้น้ำกาแฟแล้วนะครับ60 ml นี่นะฮะ โอเค ก็จะเทใส่แก้วชงนะครับผม ก็ น้ำกาแฟ60นะครับ หลักๆเลยตัวนี้ก็จะมีตัวผงช็อกโกแลตนะครับที่ผมจะใช้ ใครมีผงโอวัลตินผง โกโก้ก็ใส่ได้แต่ช็อกโกแลตมันก็จะมีความหวานของเขาในตัวมีความมันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากัน ผงช็อกโกแลตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนมข้นจืดนม ข้นหวานแล้วก็นมสด ผมเริ่มจากนมข้นจืดก่อนนะครับผมใช้อยู่ที่ 30 ml นะครับเพื่อนๆแต่อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวอีกนิดนึง ชงตัวผงช็อกโกแลตนี้ให้มันละลายก่อนนะ ชงให้ละลายก่อนเดี๋ยวพอเทนมที่มันมีความเย็นลงไปเนี่ยเดี๋ยวผงมันจะไม่ละลายอ่ะ นมข้นจืดครับผม1ออนซ์หรือว่า30 ml นะครับ นมสดพาสเจอไรซ์30 ml ครับผม แล้วก็นมข้นหวานนี่ผมใช้แค่20เองนะฮะไม่ได้ใส่เยอะนะครับเพราะว่าความหวานเนี่ยมันจะมาจากผงช็อกโกแลตด้วยนะครับผม20 ml ทีนี้ผมมีตัวไซรัปอันนี้ผมอาจจะทำให้เพื่อนๆดูไปหลายคลิปแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ ไซรัปลองบีชนะครับเป็นไซรัป white chocolate นะครับผมจะเอาไปช่วยทำให้กลิ่นของช็อกโกแลตมันขึ้นจมูกมากขึ้น ใช้ไม่เยอะครับเพื่อนๆแค่ให้ได้กลิ่นเนี่ยประมาณ 10 ml เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานไปถ้าใส่เยอะเพราะว่านมข้นหวานก็มีแล้วผงช็อกโกแลตก็หวานแล้วถ้าเกิดตัวนี้มันก็มีรสหวานด้วยนะครับเราใส่แค่ให้พอได้กลิ่นเข้าไปนะครับ ใส่แค่ 10 ml นะครับผมนี่ เมนูมอคค่าบางร้านอาจจะไม่ได้ใส่ส่วนผสมเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่นะครับว่า เราจะ ทำหรือว่าจะชง ในสไตล์ไหนคือกาแฟแบบสไตล์ไทยมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับเพื่อนๆก็ สามารถที่จะชงได้หมดขึ้นอยู่กับว่าระยะห่างระหว่างต้นทุนกับราคาขายเนี่ย เราพออยู่ได้หรือว่าเรามีกำไรโอเคอันนี้คือขายไปเลยทำไปเลยครับ ลองคำนวณนะฮะว่าต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับผมน้ำมอคค่านะครับผม โอเคครับแก้ว16ออนซ์ก็ตักน้ำแข็งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เทเจ้า น้ำมอคค่าเราลงไปครับเพื่อนๆ มอคค่าจะต้องมีฟองนมนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเหลือพื้นที่ไว้สำหรับฟองนมด้านบนด้วยนะครับ นี่นะฮะด้านบนก็จะมีฟองนม top ไปปิดฝาครับเพื่อนๆวันนี้ฟองนมผมไม่ค่อย หนาเท่าไหร่ก็ใช้วิธีการเทได้นะครับ เท top ฟองนมลงไป ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเต็มมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีช่อง มันจะได้มีช่องระหว่างปากฝาโดมแล้วก็ตัวฟองนมมันจะดูสวยถ้าเกิดเต็มไปมันจะดูแบบแน่นๆนะฮะผมเชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องมีประจำร้านนะครับเพราะว่าเมนูนี้ส่วนมากคนที่สั่งก็จะชอบดื่มกาแฟแบบสไตล์แบบไม่เข้มมากนะครับมีความเป็น มีกลิ่นของช็อกโกแลตรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟเข้าด้วยกันนะครับ มอคค่าแบบผมเรียกว่ามอคค่าแบบ ไทยสไตล์แล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้คือมันจะมีรายละเอียดมากถ้าเป็นแบบ original ดั้งเดิมเลยก็ส่วนมากก็จะตัดเครื่องปรุงออกไปหลายตัวเลยนะครับอันนี้ผมเอามาปรับใช้ให้เข้ากับเรียกว่าอะไรครับรสนิยมของคนไทยนะครับผม นี่ มีความขมที่คอด้วย อย่างที่บอกอะตัวนี้มันจะช่วยทำให้ ความเป็นช็อกโกแลตขึ้นจมูกมากขึ้นตัวนี้นะครับแล้วก็ความเป็น ในส่วนของกาแฟเนี่ย รสชาติของกาแฟเนี่ยมันขมที่โคนลิ้นอยู่แล้วนะครับ กำลังพอดีเลยรสชาตินี้นะครับ ไม่หวานมากเกินไปหอมกาแฟแล้วก็หอมช็อกโกแลตด้วย เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูมอคค่าในแก้วไซส์ขนาด16ออนซ์นะครับผมก็ ลองปรับใช้ดูนะครับว่าใครชอบแบบนี้ลองทำแบบนี้ก่อนก็ได้แล้วก็สามารถที่จะปรับรสเพิ่มส่วนผสมให้เข้ากับความต้องการของตัวเองได้ก็ลองดูอันนี้ผมก็ทำให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ แต่แก้วนี้อร่อย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมอคค่าเย็นแก้ว16ออนซ์ by คนทำกิน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ